สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Madu Tarot ในวันนี้เราจะมาทำนายท่านที่เกิดทั้งเจ็ดวัน ตั้งแต่วัน จันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับ โดยเราจะทำนายตั้งแต่ช่วงวันที่ สิบหก กรกฎาคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม เรามาดูกันว่าดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมนะครับว่าการทำนายนี้เป็นเพียงการเสี่ยงไพ่ทายดวงเท่านั้น มาติดตามกันเลยครับสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์ดวงในช่วงปักหลังเดือนกรกฎาคมนี้ ต้องบอกว่าในช่วงปักหลังเดือนกรกฎาคมเนี่ยเป็นห่วงเวลาที่ตัวท่านเองเนี่ย จะต้องมีการต่อสู้ กับบางสิ่งบางอย่างนะครับ เรามาเริ่มกันที่เรื่องของการงานก่อนเลยนะฮะ ท่านมีโอกาสที่ต้องลงไม้ลงมือในการแก้ไขปัญหางานนะครับ ตัวท่านเองเนี่ยถ้าเป็นหัวหน้างาน ท่านจะต้อง action แหละครับ ต้อง action เกี่ยวกับ นโยบายหรือว่าแผนการทำงานต่างๆให้ชัดเจนให้เป็นรูปธรรมนะ ตัวท่านเองมีโอกาสที่จะเข้าไปเข้าไปลงโทษอ่ะนะ เข้าไปลงโทษเข้าไปตัดสินกับคนในองค์กรนะครับ ถ้าท่านเป็นลูกน้องเนี่ยมีโอกาสที่จะต้อง ต้องต่อสู้อ่ะนะ ต่อสู้เพื่อ ความถูกต้อง ต่อสู้เพื่อผลประโยชน์ต่างๆที่ท่านควรจะได้รับนะครับ มีโอกาสในเรื่องของการขัดแย้งกับ เพื่อนร่วมงาน หรือจะมีอุปสรรค ท้าทาย มีเรื่องท้าทายเข้ามาในชีวิตนะครับ แล้วก็ท่านต้องต่อสู้ฟันฝ่ามันนะครับ ระมัดระวังเรื่องของการทำอะไรตามอารมณ์นะครับ การทำอะไรตามอารมณ์ หรือว่าการกระทำอะไรที่ยึดตัวเองเป็นที่ตั้ง แล้วถ้าจะไป แข่งขันต่อสู้กับใครแล้ว อย่า อย่า เขาเรียกว่า อย่าทำให้เขา หมดหนทางอ่ะ ถ้าท่านชนะนะ อย่าทำให้หมดหนทางก็เว้นช่องให้เขาได้หาทางออกบ้างนะครับ ไม่ว่าท่านจะเป็นการแข่งขันหรือว่าการต่อสู้ หรือการ ทำผลงานอะไรก็ตามในเรื่องของงาน แม้แต่การเรียนก็ตามนะ ระวังเรื่องของความสัมพันธ์กับเพื่อนด้วย คืออย่า อย่าเด่นเกินไปจนฟาดให้เพื่อนที่เกี่ยวข้องหรือสมาชิกในทีมเนี่ยดูด้อยลงไป ท่านต้องระวังตรงนี้ให้ดีนะครับ เพราะว่าท่านเนี่ยค่อนข้างจะเริ่มเอาเอาตัวเองเนี่ยเป็นหลักนะครับ แต่มันก็ไม่ผิดหรอกนะ เพียงแต่ว่าถ้าเรามองความสัมพันธ์ของคนรอบข้างเนี่ย ถ้าวันใดวันหนึ่ง คนอื่นทำกับท่านเนี่ย ท่านก็ต้องคิด คิดย้อนกลับว่า อา อาจจะมีคนแก้แค้นกลับนะครับ ใน ในสิ่งที่ท่านทำลงไปนะครับ ยังคงมีเรื่องของความวิตกกังวลนะ หรืออาจจะมีปัญหาสุขภาพ นะครับ ยังต้องใช้เวลาในการ พักรักษา ปัญหาสุขภาพนี้อาจจะเป็นปัญหาที่เกิดจากการ ต่อสู้ก็ได้นะครับ อุบัติเหตุ การแข่งขัน หรือความประมาท ความประมาทก็เป็นไปได้นะครับ เป็นช่วงเวลาที่ท่านต้อง ต้องสตรองอะครับ ต้อง ต้องแก้ปัญหาอะไรเนี่ยพยายามละมุนละม่อมครับที่สุดนะอย่าไปลงไม้ลงมือหรือว่า ฟาดฟันอะไรหนักๆที่ว่าอาจจะทำให้เสียเพื่อนเสียความสัมพันธ์จากคนรอบข้างไปเลยนะครับพยายามใช้สัญชาตญาณความอ่อนโยนในการแก้ปัญหาท่านจะแก้ปัญหาเรื่องในการเรื่องของที่ทำงานเรื่องของที่เรียนได้นะครับในเรื่องของความรักความขัดข้องมีปัญหากับคนรักนะครับมีปัญหาเกี่ยวกับมือที่สาม มือที่สี่ก็ได้นะฮะคือมีความพัวพันกับคนหลายๆคนนะฮะในเรื่องของความรักมีโอกาสที่จะเสียสัมพันธ์กับเพื่อนนะนะเช่น เรา ยังคงความสัมพันธ์กับคนนี้อยู่แต่ว่าต้องแตกหักกับเพื่อน นะครับกับเพื่อนกับคนใกล้ตัวก็เป็นไปได้นะครับเรื่องของความรักนะระวังเรื่องของความแข็งกร้าวเกินไปนะครับ เรายึดตัวเองเป็นที่ตั้งมากเกินไปจะทำให้ คนรักหรือคนที่เรากำลังดูดูอยู่เนี่ยรู้สึกเหมือนเขาไม่มีคุณค่า นะครับเหมือนเขาไม่มีความสำคัญเพราะคุณเนี่ยเอาตัวเองเป็นหลักเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง ความสัมพันธ์ของคนที่เข้ามาด้วยเนี่ยบางครั้งเราก็ต้องยอมรับว่าคนทุกคนเนี่ยก็อยากเป็นคนคนมีความสำคัญนะเนาะเช่นบางทีเนี่ยตัวเราอาจจะมองว่าเฮ้ยไม่ต้องการความช่วยเหลือของเธออะไรเงี้ยเราก็ทำเองอะไรเองโดยที่ไม่ดู ไม่ขอความคิดเห็นคนที่เราไว้ใจคนที่เรารักเนี่ยก็อาจจะเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจได้นะครับในเรื่องของความรักนะครับ เรื่องของการเงินลำบากเนี่ยนะเรื่องของการเงินนะครับจะมีอุปสรรคปัญหามีการใช้จ่ายที่นอกเหนือจากที่เราวางแผนเอาไว้นะครับจะมีอุปสรรคต่างๆเข้ามามีโอกาสใช้จ่ายเงินเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาตัวนะครับการซ่อมแซมนะต้องระวังเรื่องของการใช้จ่ายในช่วงเวลานี้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์ครับ